เพื่อนๆนะคะได้รับจดหมายน้อยนะคะ มาจากทางลูกค้าหรือบางคนก็ได้รับมาจากซัพพลายเออร์นะคะ ถามถึงความต้องการและความคาดหวังของเราค่ะ เพื่อนๆตกใจค่ะว่ามันคืออะไรคะจดหมายที่ไปเออมาสอบถามความต้องการและความคาดหวังของเรา เอะเราก็ทำ ISO เก้าพันหนึ่ง นะ แต่ทำไมเราไม่เคยมีจดหมายน้อยนะคะ ไปสอบถามความต้องการและความคาดหวังของคนอื่นเลยนะคะ อันเนี้ยเขาทำเพื่ออะไรค่ะ มาค่ะดิมีคำตอบให้นะคะ คือว่าตามข้อกำหนดข้อ สี่จุดสอง นะคะ ความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเขาบอกว่าองค์กรจะต้องตามหาความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็ประกอบไปด้วยลูกค้าซัพพลายเออร์ outsource maker ชุมชนราชการนะคะ ทีนี้คำว่าตามหาเนี่ย มันไม่มีเอ่อไม่มีเรียกว่ากรอบกำหนดว่าการตามหาคืออะไรนะคะ การตามหาอาจจะเป็นการไปพูดคุยนะคะ การตามหาอาจจะเข้าสัมภาษณ์นะคะ การตามหาอาจจะทำ check sheet ให้เขากรอกนะคะ หรือการตามหาเนี่ยอาจจะใช้วิธีการทำจดหมายน้อยไปสอบถามก็ได้นะคะ ดังนั้นหมายความว่าองค์กรที่เพื่อนๆได้รับจดหมายมาไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าซัพพลายเออร์ของเพื่อนๆน่ะนะคะ เขาเลือกวิธีการการตามหานะคะ โดยการไปทำจดหมายน้อยสอบถามนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆองค์กรของเพื่อนๆนะคะ ไม่มีจดหมายน้อยก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าเราก็เลือกวิธีการตามหาแบบอื่นยังไงล่ะคะค่ะ นั่นก็คือวิธีการดีไซน์ในส่วนของระบบ ISO ของแต่ละองค์กรซึ่งมันจะไม่เหมือนกันนะ ดังนั้นก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ลองไปประยุกต์นะคะ หาวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับองค์กรของเพื่อนๆค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ